สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องความสามารถน้องภัทรลูกชายของหนุ่มคงกระพันเก่งเกินวัยจริงๆเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่น่ารักมีพี่ๆแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับครอบครัวของหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะกับภรรยาคนสวยนอกวงการอุ้มปานิสาชัยคณารักกุลซึ่งพวกเขามีทายาทด้วยกันทั้งหมดสามคนน้องภัทรและฝาแฝดน้องพริมน้องพราวโดยเราจะเห็นภาพและคลิปของเด็กๆผ่านทาง อินสตาแกรม ของพี่หนุ่มอยู่บ่อยครั้งและด้วยความที่น้องภัทรเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆก็มีกิจกรรมที่โปรดปรานอย่างตีกอล์ฟก็จะมีคลิปตีกอล์ฟออกมาให้เห็นบ่อยๆซึ่งงานนี้บอกเลยว่าน้องภัทรชอบตีกอล์ฟมากๆจะซ้อมอย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้งและครอบครัวก็เคยพาไปแข่งมาแล้วซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าพร้อมสนับสนุนเต็มที่อีกด้วยซึ่งลีลาตีกอล์ฟของน้องภัทรจะโดดเด่นใช้แววโปรแค่ไหนไปชมภาพกันได้เลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ